สวัสดีครับมาพบกับผม วี วาย Channel นะครับผมนะซึ่งผมเมื่อเช้าผมได้ตัดคลิปไปทุกคนแล้วก็ตัดเสร็จคลิปมีปัญหาครับผมด้วยความที่ Export ไม่ได้ ผมก็เลย ตัดสินใจตอนเย็นทำใหม่ใช้เวลา สาม นาที ตัดแย่และกากมากทุกคน แต่ปรากฏว่าคลิปก็ลงไม่ได้อีกทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับผมจะขอ เอ่อถัดวันลงคลิปอีกสัก สามสี่ วันได้ไหมเออ ขอหาวิธีการแก้ปัญหาก่อนนะครับ เพราะตอนนี้มันยังตัดไม่ได้ หรือว่าจะให้ผมลงแบบเรียวๆไปเลย ลงแบบ อย่างนั้นไปเลยอะแบบสดๆไปเลย ใครลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วขอบคุณสำหรับ สองร้อยสิบสอง subscribe นะครับผมนะขอบคุณมาก แต่ถ้าคลิปเนี้ย เออช่างมันไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวผมขอ เวลาอีก สามสี่ วันนะทุกคนแล้วน่าจะได้ชมกันนะครับ ขอดูวิธีการแก้ปัญหาก่อนนะครับปั๊บสวัสดีครับ บ๊ายบาย